สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับอร่อยมาก Channel เนาะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูไข่เจียวห่อหมกนะครับ ก็ทำง่ายๆเลย วัตถุดิบก็จะมี กุ้งนะ แล้วก็มีใบโหระพา มีไข่นะครับ วันนี้ใช้ไข่สามฟองเนาะ แล้วก็มีพริกแกงนะครับ อันนี้เป็น พริกแกงที่ ซื้อมาจากตลาดเนาะ เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ เอาละครับ ขั้นตอนแรกเนาะ เดี๋ยวเราตอกไข่ลงไปเลยในในถ้วยที่ใส่กุ้งเลยเนาะ เราตอกไข่ลงไป สามฟองเนาะ กุ้งนี่จะสับหรือว่าจะเอาเป็นตัวก็ได้นะครับ หรือจะเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้เนาะ แล้วแต่ความชอบเลย ก็ คนๆตีๆครับ ครับ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเนาะ พริกแกงนี่เราก็จะใส่ไม่เยอะนะ ให้พอมีรสชาตินะ สักประมาณหนึ่งช้อนชาก็พอแล้วเนาะ อ่ะ นี่นะ ถ้าใครชอบเข้มข้นก็ใส่ไปอีกนะครับ ก็ดูสีไปด้วยเนาะ นี่คิดว่า ใส่ไปอีกสักนิดดีกว่านะ มันจะจับตัวเป็นก้อนนะครับ ตีให้ มันแตกออกมานะ ใส่ไปอีกนิดนึงเนาะ เอาละครับ โอเคแล้วเนาะ คิดว่ามันละลายหมดแล้วเลยเนาะ อ่า หลังจากนั้นเราปรุงเครื่องเนาะ เราใส่เหมือนเดิมครับ รสดีครับ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะ มันหอยนิดหน่อยนะครับ อุ้ย เยอะละ โอเค เราตีต่อไป ให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปครับ ชอบกินก็ใส่เยอะๆนะครับ ใบโหระพา ใส่ไปทั้งใบเลยเนาะ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา ไปทอดกันเลยนะ ง่ายๆเนาะ โอเคครับ เราตั้งกระทะเลย ตั้งไฟนะครับ ก็ใส่น้ำมันลงไปเลยเนาะ น้ำมันไม่ต้องร้อนมากนะครับ แล้วเราก็ ใส่ไข่ของเราไปเลย ก็เร่งไฟนะครับ ทอดแบบใจเย็นๆเนาะ ต้องใช้สองอันแล้วแหละ เพื่อความปลอดภัยเนาะ <laughs> มันจะไม่ได้ไม่พังนะ อ่า กลับด้านเลย โอ้ย สุดยอดเลย สวยงามน่ากินมากครับ หอมเครื่องแกงนะครับ เดี๋ยวเราตักขึ้นได้เลย กรอบๆนะครับ อ่าเราตักใส่จานเลย โอเค เสร็จแล้วครับ ไข่เจียวห่อหมกนะครับ ทำง่ายเนาะ ไปลองไปทำดูกันได้นะครับ ก็ จะแบบออกรสชาติเหมือนห่อหมกเลยนะ ลองไปทำกันดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กด Like กด Share ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะทำอะไรสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ